ขอกราบสวัสดี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ไซตามะเกมมิ่ง เช่นเคย ซึ่งไม่ได้ลงคลิปมานาน ซึ่งเน็ตกูกากนั่นเอง ฮิฮิ ซึ่งตอนนี้ก็รอมันโหลดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ยาวนานเลย ตอนนี้กำลังแบบว่าโหลดอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้โห เข้มหลักชิบหายเลย ทำไมมันเดินอย่างนั้นวะ ไปเดิน เดินต่อไปทุกคน ว้าว แมปนี้ก็สวย เอาไปเต็ม 10 เลยอะ เฮ้ย เจอกันอีกแล้วนะ ใครวะ แม็กจีซี อะไรวะ แม็กจีจี อ๋อ อย่าลบ พิมพ์คำว่าเค ไป จะดูชื่อผมดิ แม่งมาจากอนิเมะเป๊ะเป๊ะเลย โห แต่ทำไมมันสร้างประตูอย่างนี้เนี่ย โอ้โห บัง ทำไมมันเดินอย่างนั้นวะ เอ้า ออกเฉย อะไรของมันวะ เน็ตมันไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนเตะ มันก็ไม่มีหัวหน้านี่ <coughs> นั่งสบายเลยนะมึง ก็ขออภัยที่มีคำหยาบนะครับ อ๋อ แบตเพื่อนเราหมด โอเค เอ๊ะ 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 ดูเอารถอะไรเดีย รถอะไรเดีย มอไซค์นะ มอไซค์ มอไซค์ใช่ไหม เอามอไซค์ไหนอะ นี่นี่นี่ เอามอไซค์นี่ละกัน โอ้ เท่เท่ เอ้ย เข้าไปแล้ว BSO BSO คือใครวะ ตกยุคและแม่ง โอ้ แน่นะ แน่เนาะ ปิดทำไม ไม่เห็นกูหรือไงวะ ต่อยแม่งเลย รู้ได้ไงว่าแบตหมด ก็เพราะว่าแม่งตาย เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวช่องบินไอ้สัตว์ วันนั่งอยู่บ้านเรา จะไปรู้เรื่องไหมเนี่ย แมปอะไรวะแม่ง เอาตรงนี้แล้วกัน รก เล่นเลยเด้ พวกมึงเอออะไรกันเนี่ย เล่นแบบไกลๆ กันเหรอ กูจะไปรู้ไหมล่ะ แม่งไปละ โอ้ อยากเล่นกับผู้ชื่นชม เอ้ย อยากเล่นกับผู้ชื่นชม C71 อ่ะ แล้วก็คนไทยอ่ะ อยากเล่นอ่ะ เขาไม่ออนอ่ะ แม่งไม่มีอะไรเล่นเลย โอ้โห ห้องขัง ยอดเลย เอาลูกไปไม่ได้ โอ้โห เอ็มสุดยอดไปเลย ผู้ติดตามสี่คน นี่รถคันนี้เลยแล รถคันนี้แล เป็นสีแดง จะชนมึงเอง อ้าว อยากได้ RPG ยา แกนี่ เอาไป เอาไปก็ได้ อ่ะ ให้ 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 ของโปรดนายเลยอะ อย่า เหี้ย เกือบตายสัตว์ นี่ขออภัยในคำหยาบนะครับ จะเป็นโจร <laughs> ผมนั้นเป็นโจร ไม่ยิงคุณหรอก โจรไม่ยิง ไม่ยิงคุณหรอก ผมนั้นเป็นโจร ไม่ <laughs> ไอเพลงมาว่ะ ไอชิบหาย <laughs> ตาย โอ้โห นั่งท่าอย่างเท่ เพื่อนคนที่บอกเป็นผู้หญิง ใครอะ ตึมบลิกตรัส คนนี้อ่ะคือใครอ่ะไอคนนี้เหรอ คนนี้เป็นผู้หญิงเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย มาแต่งตัวผู้ชายวะ ไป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  เสกมันทำไมเนี่ย มาดิมาดิขับรถดิดีเอามาเอามาดิมาดิ จะขับรถแล้วขับรถละ ขับรถละ เร็วๆไปดีกูจะขึ้นด้วย โอ้โหคลิป6 นาทีละ ไป อู้มีเทโบด้วยเหรอ อู้แรงแรงแรงอู้ ผมยังไม่มีแล้วครับผมสายฟรี โอ้โหเทโบเทโบหลังล้อเลย เฮ้ยทำไมรถเท่กันจังเลยวะแม่ง เราก็มีอะแต่เป็นคันแต่มันเป็นกรอบทองอะเท่ไหม ราคา อู้ราคา ใช่ราคา150,000ใช่ใช่เทโบราคา150,000แม่งโคตรแพงเลย แค่เทโบทำไมมันแพงวะ แค่ทำให้มันลดเร็วอ่ะ ก็ใช่ไงมึงเล่นเยอะไง กูมีตังค์น้อย กูเอาไปส่งมาเลยไงแม่ง เออลืมไปเกมนี้ไม่มีไมค์นี่หว่า จบแล้วแม่งขอให้เกมนี้อัปเดตมีไมค์ด้วยล่ะ แม่งขี้เกียจพิมพ์แล้วเนี่ย เนี่ยรถที่สุ่มได้มาทั้งหมดโคตรเกลือเลย เฮ้ย บิ๊กฟุต เช็ดขี้ มีด้วยเหรอวะผมยังไม่มีเลยอ่ะผมสายฟรี เฮ้ย เล่นอะไรดีวะ ไม่เอาเพลงเปิดทำไมเฮียติดลิขสิทธิ์ ไม่สิ ก็แค่ทำแบบนี้ไง นี่ไงทำได้เลยเนี่ย ก็แค่เสกมา กูเสกนี่กูเสกนี่กูเสกมาเนี่ย ทุกคน ง่าย ง่ายจัดเลย บีบแต่มาอีก เพื่อนเล่นมึง เสียงรถดัง ปิดดิ มันดัง จะปิดไหม โอ้โหรถบิ๊กฟุตก็หนุ่มแล้วนะเนี่ย ไม่ไปวะ เออ ไปดิ เออ ใครอยากขึ้นฮอผมบ้าง ไหน ไหนวะ ไหน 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 โอ้ย กดผิด กดผิด ออกไปเลยแม่ง ตาย บ๊ายบาย